สำหรับท่าแรกนะคะเป็นฝึกกล้ามเนื้อขาเนาะ reverse lunge นะคะ ใครไม่มีดัมเบลใช้ ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแทนก่อนได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันทีละข้าง ข้างไหนก่อนก็ได้นะคะเวลาเล่นก็ถอยขา ข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลังนะคะ ถอยปุ๊บ แล้วก็ย่อลง ให้เข่าติดหรือเกือบติดก็ได้ค่ะ มือใหม่ก็ย่อแบบเข่าติดก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ฝึกตัวเปล่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ ย่อปุ๊บแล้วก็กลับมาที่เดิมนับหนึ่ง ใช้ขาข้างเดิมค่ะถอยกลับไปแล้วก็วาง ขึ้นกลับมานับสองนะคะ control กล้ามเนื้อขาด้านหน้าให้ดี นะคะด้านสามอ่าขอโทษค่ะขาข้างหลังเนี่ยเอาไว้แบบเหมือนกับทรงตัวนะคะแต่ว่าเราจะเน้น control ที่ขาข้างหน้านะคะต้นขาข้างซ้าย ขึ้นปึ๊บ ทำต่อเนื่องเลยค่ะ ขึ้นหายใจออก เกร็งหน้าท้องร่วมด้วย เจ็ด แปด ดูดีๆนะคะเข่านะคะไปทางเดียวกับปลายเท้าไม่หุบเข้าไม่แบออกนี้นะ เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะอีกที่หนึ่งพอก่อน สิบสอง ต่อไปนะคะเปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งบ้าง หลักการเดียวกันเลยถอย หนึ่ง ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกสอง มืออยู่ข้างลำตัวไม่แกว่งไปมาเห็นไหมคะ สาม สี่ ขึ้นหายใจออก ห้า ทีหนึ่ง อันนี้ก็นับเป็นหนึ่งเซตนะคะ